สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนสงสัย คู่พระเอกนางเอกดัง พักหลังไม่ลงรูปคู่เลิกกันหรอ เพจดังตอบให้ คนสงสัยคู่รักดาราเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณีเลิกกันแล้วหรือเปล่า หลังไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กัน เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดออกโรงช่วยเคลียร์ให้ชัดเจนสุด ช่วงนี้มีข่าวเมาส์เรื่องคู่รักดาราไม่ลงรูปคู่กันพักใหญ่ จนคนสงสัยว่าเลิกกันไหม ทำให้หลายๆคนจับตาโพสต์ใน ไอ จี ของเหล่าคนดัง ซึ่งหนึ่งในคู่ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงรูปคู่ด้วยกัน จนทำให้ขาเผือกสงสัยก็คือคู่ของพระเอกนางเอกดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีนั่นเอง ล่าสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดก็เผยแชทที่มีคนทักมาถาม และคอมเมนต์ที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมามากมาย พร้อมเผยข้อมูลฟันธงให้แบบชัดๆดังนี้ ช่วงนี้มีคนแชทมาถามฉันเยอะมาก เหมือนการไม่ลงรูปคู่ ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกกันนะ โอ๊ยทำไมไม่จำกันเลย ตอนนี้ผัวฉันถ่ายละครอยู่ที่น่าน ไม่มีเวลาเจองี้ รอบที่แล้วสวีทกันจนฉันเบ้ปาก ก็ให้เขาพักกันบ้าง ฟันธง เวียเบลล่ายังไม่เลิกกันจ้า ไม่ลงรูปคู่แต่ยังตามกดไลค์อยู่ และฟังนะ ฉันก็ยังเป็นเมียพี่เวียอยู่เช่นกัน แฮชแท็กอีพิมเมียเวีย เห็นแบบนี้แฟนๆ คู่เวียเบลล่าก็เบาใจกันได้แล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ